สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่เราได้มีการพิมพ์และจัดรูปแบบในเบื้องต้นไปแล้ว ต่อจากนี้ไปเราจะมาฝึก การทำตารางและการจัดรูปแบบตัวเลขนะคะ โดยปกติไฟล์ที่เราพิมพ์ใน Excel ที่อยู่ในแต่ละเซลล์ แม้ว่าในโปรแกรมจะแสดงอยู่ในรูปตาราง แต่แท้จริงเวลาเราพิมพ์ ตารางเหล่านี้จะยังไม่ปรากฏในไฟล์ของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้จากเมนู View นะคะ เราสามารถคลิกที่คำสั่ง Grid Line เห็นไหมคะ เมื่อเราคลิกที่ Grid Line ออก เราจะเห็นว่างานของเราเนี่ยยังไม่มีเส้นแต่อย่างไร การแสดงผลในรูปแบบที่ไม่มีเส้นแบบนี้อาจจะทำให้ดูยากและงงกับข้อมูลที่ปรากฏ แต่ทีนี้เพื่อให้ง่ายต่อการพิมพ์ข้อมูลลงในเซลล์ ส่วนใหญ่ผู้ใช้มักจะเลือก Grid Line เพื่อให้เห็นว่าข้อมูลอยู่ในช่องไหน คอลัมน์ไหน แถวไหน ตรวจสอบความถูกต้องข้อมูลได้ชัดเจนขึ้น หรืออีกวิธีหนึ่งในการที่จะเช็คว่าเรามีตารางแล้วหรือไม่ตารางให้เห็นชัดก็คือ เมื่อเราคลิกที่เมนูไฟล์ เราคลิกคำสั่ง Print Preview หรือตัวอย่างก่อนพิมพ์ตรงนี้จะเห็นว่ายังไม่มีเส้นนะคะ เราสามารถที่จะต้องไป เพิ่มเส้นเพื่อให้ตารางอยู่ในรูปแบบที่ดูง่ายสวยงามมากยิ่งขึ้น กดปุ่ม back กลับไปนะคะ ในการสร้างตาราง ก็สามารถทำได้ไม่ยากนะคะ แต่ก่อนสร้างตารางขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับรูปแบบการแสดงผลของตัวเลขก่อนนิดนึง กรณีเลขที่เป็นหลักหน่วยไม่พบปัญหานะคะในส่วนของการแสดงผล แต่ถ้าตัวเลขที่เป็นหลักพันหลักหมื่น ในการแสดงตัวเลขเราควรจะมีเครื่องหมายคอมมาหรือตัวเลขบางประเภทจำเป็นจะต้องมีจุดทศนิยม ดังนั้นการจัดรูปแบบของตัวเลข เพื่อให้ดูง่ายและตรวจสอบความถูกต้องได้ถูกต้องได้มากขึ้น เราสามารถที่จะลากคลุมตัวเลขที่เราต้องการจะจัด ตรงนี้จะจัดเผื่อทั้งหมด เผื่อว่าตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงเป็นหลักพันในอนาคต เราลากคลุมพื้นที่ที่เราต้องการจะจัดหรือข้อมูลที่เราต้องการจะจัดนะคะ กลับมาที่เมนูโงมนะคะ วิธีแรกเราเลือกจากเครื่องมือที่เป็นริบบอนในเมนูโงมนะคะ ในส่วนของ Number ตรงนี้จะมีส่วนของอะไรบ้าง ส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ ก็คือส่วนของการใส่คอมมาที่หลักพัน พอเราใส่คอมมาปุ๊บ เราจะสังเกตเห็นว่าในหลักพันจะมีเครื่องหมายคอมมาคั่นนะคะยกเลิกกลับไปซ้ำอีกครั้ง คลิกเครื่องหมายคอมมาแต่พอคลิกเครื่องหมายคอมมาสิ่งที่ปรากฏนอกจากคอมมาคือจุดทศนิยม ซึ่งเราสามารถเพิ่มและลดได้จากเมนูด้านบนเช่นเดียวกันนะคะ ถ้า increase ก็คือการเพิ่มจุดทศนิยม พอเราเพิ่มสิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมคืออะไร เครื่องหมาย sharp เครื่องหมาย sharp ความหมายก็คือ ตัวเลขที่แสดงในคอลัมน์กว้างกว่าความกว้างที่ปรากฏมันก็เลยเป็นเครื่องหมาย sharp เราลองมาลดหรือว่า decrease decimal ลดจำนวน decimal ลงนะคะ เครื่องหมาย sharp ก็จะหายไป ดังนั้นถ้าเกิดเราพิมพ์งานบางงานแล้วเกิดเครื่องหมาย sharp ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ใช้วิธีการปรับความกว้างของคอลัมน์ sharp ก็จะหายไป ทีนี้เลขลักษณะแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นเลขจำนวนเต็ม เราไม่ควรแสดงจุดทศนิยม ก็ให้เหลือเป็นทศนิยมศูนย์ตำแหน่งนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือที่อยู่บนริบบอนเราสามารถคลิกขวาบนพื้นที่ที่เราเลือก และเลือกคำสั่ง format cell นะคะตะกี้เรารู้จักป้าย align ไปแล้ว align นี่เกี่ยวกับการจัดรูปแบบข้อความ แต่ตรงนี้เป็นเรื่องของตัวเลขนะคะ ตัวเลขต้องมาที่ป้ายของ number number ก็จะมีหลาย ๆ รูปแบบเหมือนกันนะคะ ค่อยๆเอาไปทีละตัว ให้เรามาคลิกเลือก number ที่เป็น category ที่เป็น number นะคะ แล้วก็เอาก่อนมาตรงนี้ขออนุญาตยกเลิกก่อนนะคะ ขออนุญาตยกเลิกกลับไปที่เดิมเหมือนว่าเรายังไม่ได้ทำก่อน อันนี้เป็นเครื่องหมายยกเลิกนะคะ เมื่อกี้เราใช้วิธีการคลิกเครื่องมือจากริบบอนแต่ตรงนี้เราจะคลิกขวาและเลือกเครื่องมือจากเมนูย่อย format cell แล้วก็มาที่ number นะคะ ป้าย number มาคำสั่งย่อย category number แล้วให้เราเลือก use comma ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป จุดทศนิยม ถ้าเราต้องการกี่ตำแหน่งก็ระบุไปว่ากี่ตำแหน่ง แต่ณตอนนี้ตัวเลขลักษณะนี้ควรจะเป็น0ตำแหน่ง เลื่อนลงมาที่0นะคะ ใช้วิธีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง หรือใช้วิธีการลากคลุมแล้วก็พิมพ์ตัวเลขที่ต้องการลงไปก็ได้นะคะ กดที่ โอเค โอเค แล้วเราก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบของ ตัวเลข ก็จะเปลี่ยนไป นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือกรณีแสดงเป็นวันเดือนปี กรณีแสดงเป็นวันเดือนปี ถ้าเราพิมพ์กรณีนี้วันที่ 1 มกราปี 64 โปรแกรมมันจะมีค่า default แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลง เราสามารถที่จะตั้งค่าเปลี่ยนแปลงได้ กับอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะเพิ่มให้ก็คือ กรณีเรา run number หรือ run วันเดือนปี run ตัวเลขที่มีความต่อเนื่อง เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ทุกแถวก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจะรันวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 จนถึงวันที่ 7 สาธิตให้ดูนะคะ เราสามารถพิมพ์เพียง 2 ลำดับแรกเพื่อให้เครื่องรู้ว่า ลำดับเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเรามาลากคลุม 2 แถวที่เราเลือกหรือ 2 คอลัมน์ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราทำในแนวนอน แต่ตรงนี้เราทำในแนวตั้งก็เลือก 2 คอลัมน์ ลากคลุม 2 คอลัมน์นะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่ ตรง Copy สูตรหรือว่ามุมขวาล่างของ 2 เซลล์ แล้วก็กดเมาส์ลากค้างไว้ จะเห็นได้ว่า จะมีความเป็นอัตโนมัติของวันเดือนปี ตรงนี้จะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้นและถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ การรันตัวเลขลำดับนอกจากจะเป็นวันเดือนปีแล้ว กรณีเราพิมพ์ตัวเลขนะคะ เช่น เราจะพิมพ์ตัวเลข 1 2 จนถึง 20 เราก็พิมพ์แค่เลข 1 เลข 2 แล้วเราก็เลื่อนมา ในลักษณะแบบนี้ นะคะ ซึ่งจะทำให้เราทำงานได้ รวดเร็วขึ้น เดี๋ยวรายละเอียดของตรงนี้ถ้ามีเวลาจะอธิบายเพิ่มเติมอีกที บางเครื่องอาจจะ มีหลายๆลักษณะของการ run number หรือซีรีส์ บางเครื่องอาจจะยังมีน้อย ตรงนี้มันมีการตั้งค่าไว้ด้วยนะคะ เอามาดูกันในส่วนของการจัดรูปแบบวันเดือนปี นะคะ ในรูปแบบของวันเดือนปี ตอนนี้เป็น 01 Jan 64 Jan ก็คือ January ถ้าเราต้องการปรับเราสามารถคลิกขวานะคะ มาที่เดิมเลยค่ะ Format Cell จะมีส่วนของ คำสั่งในป้าย number นะคะ ใน category ส่วนของ date จะเห็นได้ว่าเราสามารถเลือกรูปแบบของ date ตาม type ที่มีนะคะ มีเลขไทย มีเลขอาราบิก ลองเลือกแบบ 14 มีนานะคะ 14 มีนาเลขไทย โอเคปุ๊บ นี่เกิดจากความกว้าง ทีนี้ปีพศจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบใหม่ กลับไป กรณีเลือกเป็นไทยนะคะ ควรจะเลือกไทยเป็นกริโกเรียนนะคะ ลองดูอีกทีตอบโอเคปุ๊บก็จะเป็น 1 มกราคม 64 พอเราต้องการจะให้เซลล์ถัดไปมีรูปแบบเดียวกัน เราไม่ต้องมาคลิกขวา Format Cell เลือก Date เลือกแบบ 14 อีกที มันจะช้ามาก เราจะใช้วิธีการ Copy สูตรนะคะ ก็คือหรือว่า Copy รูปแบบ โดยการคลิกที่เครื่องหมาย มุมขวาล่างของเซลล์ แล้วก็ลากคลุมมาเลยค่ะ มันก็จะจัดรูปแบบให้ แต่นี่รู้สึกว่ามกราคมมันจะดูเยินเยอะไป ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่ ย่อๆ แล้วก็ดูง่ายขึ้นจะน่าจะโอเคกว่า คนอ่านเขาจะอ่านง่ายกว่ามกราคมกับมคจุดนะคะ เสร็จนี้เรื่องของการจัดรูปแบบตัวเลข การจัดรูปแบบวันเดือนปี การจัดรูปแบบก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มความรู้ให้ ถัดไปเป็นเรื่องของการทำตาราง นะคะ การทำตารางอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ตอนนี้ งานของเราจะยังไม่มีเส้น เรายังไม่เป็นเด็กเส้นนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำตารางให้เป็นเด็กเส้น เราจะต้องลากคลุมพื้นที่ตารางที่เราต้องการจะจัดเนี่ยค่ะ แล้วก็มาที่ เมนูงง ในคำแถบริบบอนให้เราเลื่อนมาที่ตัวที่เป็นตารางหรือเป็น border ตรงนี้นะคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยม วิธีง่ายๆที่สุดถ้าต้องการให้ตารางมีทุกเส้นทุกแนว เลือก all border all border นะคะ เราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้งานของเราก็จะปรากฏตารางเรียบร้อยแล้ว อันนี้แบบง่ายที่สุดเลย นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้บางเซลล์ บางเส้น หรือเฉพาะเส้นซ้ายเส้นบนเส้นล่างเส้นขวา ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราจะทำกรอบของเส้น ให้โตกว่านี้หน่อย กรอบเฉพาะกรอบนอกนะคะ เฉพาะกรอบนอกก็คือเส้นด้านบนของตัวนี้เราก็มาเลือกรายงานสถานการณ์โควิด แล้วก็มาเลือกถ้าในนี้มันไม่มีสมมติถ้ามีเลือกจากนี้ได้เลย นะคะ เลือกจากในนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีวิธีง่ายๆให้เลือกที่ More นะคะ เลือกขนาดเส้นที่เราต้องการ แล้วมาคลิก เส้นที่ ด้านบน แล้วก็คลิกโอเค เท่ากับว่าตอนนี้กรอบด้านบนของเราเช็คเมนูปริ้นนะคะ ก็จะหนากว่าเส้นอื่น ต้องการทำด้านซ้ายอีก ต้องการทำด้านซ้ายอีก ก็คลิกที่เส้นเหมือนเดิม นะคะ more border คลิกที่เส้นและมาคลิกที่ด้านซ้าย ด้านขวาคลิกไหมคะ ไม่ต้องคลิก ขอโทษทีด้านขวาสามารถคลิกได้เลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ คลิกด้านขวาด้วยได้เลย แต่ด้านล่างไม่ต้องคลิก นะคะถัดมา2เซลล์ถัดมานี้ ก็เลือก more และ เลือกเส้นและคลิกทางด้านซ้าย ทางด้านขวาก็เลือกคอลัมน์ G มาที่ border more border เลือกเส้นและคลิกทางด้านขวา ตอบโอเค ด้านล่างนะคะ ด้านล่าง more border เลือกเส้นและโอเค นี่คือการเลือกเพียงบางเส้น นะคะ รูปแบบของเราตอนนี้ ก็จะมีเส้นกรอบ เพราะฉะนั้นในแต่ละเซลล์แต่ละช่อง แต่ละคอลัมน์แต่ละแถวเราสามารถจัดเฉพาะของแต่ละแถวแต่ละเซลล์แต่ละคอลัมน์ได้นะคะ ต่อไปเรื่องการลงไฮไลท์หรือลงสีในเซลล์ ใช้เครื่องมือ เติมสีจากถังสีได้เลย สมมติเราต้องการจะ ใส่สี หัวให้เข้มหน่อยทำตัวหนาหน่อย ผู้ติดเชื้อ ก็อาจจะสักเฉดสีหนึ่ง ข้อมูลของผู้ติดแต่ละราย ลากคลุมพื้นที่ นะคะ ลากคลุมแถวที่เราต้องการจะจัด ลากคลุม นะคะเราต้องการจะจัดแบบไหนก็คือไปคลิกตรงเซลล์นั้นแล้วก็มาจัดสีในแต่ละเซลล์ได้เลย โอเคนะคะ การ จัดรูปแบบตัวเลขวันที่ การใส่ตารางและการใส่สี ก็คงจะทำให้เราสามารถ ฝึกลองทำ และประยุกต์ใช้กับการจัดตารางในรูปแบบอื่นๆได้นะคะ ติดตามในเรื่องการจัดทำกราฟ กันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ